ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจน แล้วก็ให้ต่อเนื่อง ฟังไปด้วยน้อมสำเนียกไปด้วย หลวงพ่อก็บอกแค่วิธีการแนวทางการเจริญสติการสร้างความรู้ตัว เราพยายามสร้างความรู้สึกรับรู้ตรงนี้ตั้งแต่ตื่นขึ้นตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ จนเข้มแข็ง แล้วก็เอาไปใช้การใช้งานเข้าไปรู้เท่าทันใจ รู้ลักษณะใจรู้ลักษณะ การเกิดของใจรู้ลักษณะการเกิดของความคิด ซึ่งมีอยู่ในกายของเราความคิดที่เกิดจากใจนี้มีอยู่เดิม ใจกับขันธ์ห้าเขารวมกันอยู่เดิม ทำอย่างไรเราถึงจะรู้เท่าทันตรงนี้ท่านถึงให้เจริญสติหรือว่าสร้างความรู้ตัวให้มีให้เกิดขึ้นที่กาย แล้วก็ให้ต่อเนื่อง ความรู้สึกพลั้งเผลอเราก็เริ่มใหม่ อย่าพากันเกียจคร้าน จงพยายามขยันหมั่นวิเคราะห์หมั่นสำรวจหมั่นสำรวมหมั่นทำความเข้าใจหมั่นแก้ไขตัวเราอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาความขยันหมั่นเพียรของเรามีเพียงพอหรือไม่ความรับผิดชอบของเรามีเพียงพอหรือเปล่า ความเสียสละความอดทน ความกตัญญูสัจจะวิริยะความเพียร พวกนี้เราต้องพยายามสร้างขึ้นมา เรามีความเกียจคร้านเราก็พยายามละความเกียจคร้านเรามี ความขยันขยันให้ถูกที่ขยันให้ถูกทาง ขยันในการวิเคราะห์วิเคราะห์ใจวิเคราะห์การเกิดการดับของใจ วิเคราะห์การแยกการคลายแล้วก็ขยันในส่วน โลกธรรมความเป็นอยู่ทางสมมุติ ปัจจัยสี่ แล้วก็โลกธรรมในสิ่งที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยว ท่านถึงบอกว่าให้รอบรู้ในกองสังขารให้รอบรู้ในวิญญาณในร่างกายก้อนนี้ขณะที่เขายังมีกำลังอยู่เพราะว่า ทุกคนเกิดมาในพกเอาความตายติดตัวมาด้วย ไม่ว่าจะตายช้าหรือตายเร็วตรงนี้ทุกคนมีหมดเกิดมาเท่าไหร่ก็ตายหมด ขณะที่ยังไม่ถึงเวลาเราก็พยายามศึกษาค้นคว้าพยายามรีบตักตวงสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้มีให้เกิดกับกายก้อนนี้กับใจดวงนี้ให้ได้ท่านถึงบอกว่าบอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น ก่อนที่จะหมดลมหายใจถ้าหมดลมหายใจก็มีแต่เรื่องบุญกับเรื่องบาป เรามาแก้ไข ตัวเราขณะที่เรายังมีลมหายใจอยู่นี่แหละ ใจมีความโลภเราก็พยายามละความโลภใจมีความโกรธเราก็พยายามละความโกรธ ทำในสิ่งตรงกันข้าม ใจมีความทะเยอทะยานอยากเราก็ละ ดับความอยากด้วยการให้ด้วยการเอาออก ด้วยการคลายด้วยการบริจาค ใจเกิดความโกรธเกิดความ ขุ่นเคืองเราก็รู้จักให้อภัยอโหสิกรรมใจของเรามีความแข็งกร้าวเราก็พยายามปรับแก้ไขใจของเราให้มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ เย่อหยิ่ง ให้มีความอ่อนน้อม สิ่งพวกนี้ก็จะเป็นบารมีของเรา ส่งผลถึงการปล่อยการวางจนกระทั่งถึงความบริสุทธิ์ความหลุดพ้นจนกระทั่งดับความเกิดมองเห็นหนทางเดินว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่ได้กลับมาเกิดกัน เป็นเรื่องของเราทุกคนไม่ใช่เรื่องของคนอื่นเป็นหน้าที่ของเราที่จะแก้ไขตัวเอง บอกกันได้ แค่วิธีแนวทางเท่านั้นแหละ แต่การละกิเลสจริงๆก็ของเรากิเลสหยาบกิเลสละเอียดแล้วก็วิเคราะห์สำรวจแก้ไขเอา ไม่เหลือวิสัย ไม่เข้าถึงวันนี้ก็ต้องเข้าถึงพรุ่งนี้ไม่เข้าถึงพรุ่งนี้ก็เดือนนี้เดือนหน้าไม่เข้าถึงจริงๆก็ไปต่อเอาภพหน้า ก็ต้องแก้ไขกันนะไม่ว่าพระว่าโยมว่าชี งานสมมุติ เราก็ช่วยกันทำอะไรที่จะเป็นประโยชน์อย่าไปงอมืองอเท้าประโยชน์ใกล้ประโยชน์ไกลประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์อยู่ปัจจุบัน เราก็ช่วยกันทำถ้าเราสร้างสะสมความเกียจคร้านครั้งหนึ่งสองครั้งสามครั้งก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น สร้างสะความสะสมความเห็นแก่ตัว มันก็มากขึ้นมากขึ้น มันก็ขัดเกลาเอาออกยากจงเป็นบุคคลผู้ให้ให้จนไม่มีอะไรเหลือที่ใจ เหลือตั้งแต่ความว่างเปล่าความว่างเปล่านั้นมีความมีวิญญาณอาศัยอยู่เหมือนกับอยู่ในศาลาหลังนี้เป็นศาลาว่างแต่ในความว่างนั้นมีอากาศอยู่ ในกายของเราก็เหมือนกัน ใจของเราไม่มีกิเลสใจของเราไม่เกิด ใจของเราวางความยึดมั่นถือมั่น ก็อยู่ในความว่าง ในความว่างนั้นมีความรู้สึกรับรู้อยู่คือตัวใจเขาเรียกว่าธาตุรู้ ธาตุรู้แต่เวลานี้เขาทั้งเกิดทั้งหลงทั้งยึด เราอาจจะว่าเราไม่หลง นอกจากบุคคลที่มาเจริญสติที่ต่อเนื่องที่เชื่อมโยงถึงจะรู้ว่าสติความรู้ตัวอยู่ปัจจุบัน มีกันน้อยไม่ค่อยต่อเนื่อง ถึงจะต่อเนื่อง ถ้ายัง รู้ไม่ทันการแยกการคลายก็เดินปัญญาไม่ได้ เราต้องเป็นบุคคลที่มีความเพียรเป็นเลิศทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่าย ค้นคว้าจนไม่มีอะไรที่จะเหลือให้ค้นคว้าจนมีตั้งแต่ดูก็รู้แล้วก็รักษาธาตุขันธ์ ทำหน้าที่ให้ ถูกไม่เข้าไปหลงเข้าไปยึดถึงเวลาเขาแตกดับเขาก็ต้องแตกดับ ก็ต้องพยายามกันพระเราก็เหมือนกันชีเราก็เหมือนกันมีอะไรก็ให้ช่วยกันทำที่พักที่อาศัยความเป็นระเบียบเรียบร้อยห้องส้วมห้องน้ำก็ช่วยกันดู ต้นไม้ต่างๆเราก็ช่วยกันดูแลเขาก็ให้ความร่มรื่นให้กว่าจะได้มาเป็นอานิสงส์ให้กับทุกคนก็ผ่านกาลผ่านเวลา ผ่านความเสียสละของหลายชุดหลายหมู่หลายคณะมาอยู่รวมกันพวกเรามาอยู่ก็พยายามสร้างสรรค์ต่อ พวกเราจากไปคนรุ่นหลังก็จะได้ไม่ได้ลำบากก็จะได้มีที่อาศัยมีที่บำเพ็ญมีที่สร้างบุญสร้างกุศลต่อไม่จบไม่สิ้น ก็ต้องพยายามกันนะเอาละวันนี้ขอเจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกัน พากันทำความเข้าใจต่อให้ได้ทุกอิริยาบถ